บาร์ซ่าน่าจะ win สวัสดีครับ มาพบกับนักเตะ .com กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพากันไปที่ ฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กบ้างแล้วกันนะครับสำหรับศึกยูโรป้านะครับผมก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแล้วก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ เป็นถ้วยเล็กของยุโรปนะครับแหม ไม่น่าเชื่อนะสองทีมระดับนี้จะมาเตะกันที่ยูโรปาลีกแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าทางบาร์ซ่านี่ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีทำให้ตกรอบมาจาก แชมเปี้ยนลีกนะครับทางด้านแมนยูไนเต็ดก็ฤดูกาลที่แล้วก็ ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ก็ได้เล่นยูโรปาลีกนะครับผมอ่ะมาดูกันว่า ความน่าจะเป็นของเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทางด้านความพร้อมของทั้งสองทีมเตะกันที่สนามคัมป์นูนะครับ ทางด้านล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงของทางด้านลาลิก้าอย่างเหนียวแน่นนะครับ เพิ่งเอาชนะบียาร์เรอัลมา0-1นะครับผมได้ประตูชัยจากเปดรีนะครับห่างทีมอันดับ 2 อยู่ 11 แต้มเลยนะฮะโอ้ต้องบอกว่านำค่อนข้างเยอะแต่ว่าอาจจะแข่งมากกว่า1นัดแต่ไม่เป็นไรนะครับนำไว้ก่อนก็ดีนะครับและเกมนี้ก็อาจจะไม่มีเซโกบุสเกตด้วยนะครับผมที่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าก็จะได้ทางด้านของแฟรงกี้เดยอง นะครับผม กลับเขาเรียกว่าประจำการทดแทนกันได้นะครับ ก็ ไม่อาจจะไม่มีผลอะไรสักเท่าไหร่นะแต่มาดูทางด้านของ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทางด้านของบาร์เซโลนากันบ้างแล้วกันนะครับผมก็เป็นแทสเตเกนครับกุนเด้ราโคเคสเซนเซนบาลเดเคสซี่เฟงกี้เดยองเปดี้กาบี้ลาเฟนยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับกองหน้าตัวเก่งที่ย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกนะฮะ มาดู ความพร้อมของทางแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะทีมเยือนนะครับก็ล่าสุดนี้บุกไปเอาชนะลีดมา0-2นะครับกว่าจะได้ประตูชัยนี่ก็ช่วงท้ายๆเกมเลยนะก็ได้ทางด้านของ แรดฟอร์ดแล้วก็กานาโชนะครับทำประตู เป็น2-0นะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ3ของศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะแข่ง4ชนะ4เสมอ1และไม่แพ้ใครมา6นัดติดแล้วนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บเยอะนะฮะ ก็ทางด้านของลิซาโดมาร์ติเนสแล้วก็ซาบิเซอร์นี่ก็ ลงสนามไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าติดโทษแบนของทั่วยุโรปนะครับผมแล้วก็รวมถึงทางด้านของเอริกเซนอองโตนี่มาซิยาสกอตแม็กโทเมเน่แล้วก็แอนโทนีนะครับก็ น่าจะพลาดหมดเลยนะฮะแต่ก็ได้คาซิมิโร่กลับมานะก็ถือว่าอาจจะ ดีขึ้นกว่าไม่มีแล้วกันนะเพราะว่าคาซิมิโร่นี่ตอนนี้ต้องบอกเป็นมิดฟิลด์ตัว สำคัญของทางด้านแมนยูไนเต็ดเลยขาดไปเกมไหนเนี่ยโอ้โหลุ้นเหนื่อยเลยแฟนแมนยูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม 11 คนบ้างแล้วกันนะของแมนยูนะครับเป็นดาบิด ดิเคอาบิสซาก้านะครับวารานแล้วก็ลูกชอไทเรลมาลาเซียนะครับแล้วก็เฟร็ดคาซิมิโร่บูโน่เฟอร์นันเดสซานโชมาคัส แรดฟอร์ดแล้วก็วิกฮอสนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมนี้ความน่าสนใจคือบาร์ซ่านี่ หลังจากที่กระท่อนกระแท่นอย่างที่บอกนะในช่วงแรกๆนะตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาเล่นศึกยูโรป้า ก็ กำลังดีขึ้นดีวันดีคืนนะครับส่วนแมนยูไนเต็ดนี่ก็ดีขึ้นจริงๆหลังจากที่ได้ทางด้านของกุนซือเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมนะครับเพียงแต่ว่า ช่วงนี้นักเตะเจ็บเยอะเหลือเกิน อาจจะดูเป็นรองในเรื่องของขุมกำลังนะครับแล้วก็เชิงลึกทีมเชิงลึกก็สู้บาซ่าไม่ได้แต่บาซ่าในตัวสำรองก็ยังมีที่เด็ดอยู่แต่ว่ามันอยู่ที่ถ้าหลุดจากชุดตัวจริงไปแล้วนี่ตัวสำรองนี่ทดแทนกันค่อนข้างยากนะฮะ ผมก็เลยมองว่าในบ้านบาซ่าด้วยอาจจะ ใจผมชอบเสมอนะแต่ว่าถ้าจะมีทีมไหนชนะผมยกให้บาซ่าแล้วกันนะครับแมนยูอาจจะยังดีไม่พอในเกมนี้ นี่ก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับนักเตะ .com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ